วันนี้ก็จะพามาดูอุปกรณ์ห้องทำเค้กหลังและน้องๆนะคะ
คุณ
ไปซื้อกันมาได้กันมาเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์เกี่ยวกับการทำขนมเลยใกล้แล้วค่ะพี่ๆใกล้จะได้เห็นเมนูขนมที่ร้านเพิ่มอีกจะบอกว่าน้องมดแล้วก็คุณหลังแล้วก็พี่ๆน้องๆที่ร้านนะคะ
ใกล้ค่ะ แล้วค่ะ
ก็คือช่วยเหลือกันดีมากช่วยกันออกไอเดียนะคะ
มาก
แล้วก็ให้ความร่วมมือกันดีสุดๆเลยค่ะน้องมดจะทำอะไรนะคะ
ไม่ว่า
ทุกคนก็คือคอย support เต็มที่สุดๆรู้สึกโชคดีมากๆเลยค่ะ
น้องมด
ที่คนรอบข้างนะคะ ขยันแล้วก็น่ารักมากๆตอนนี้ห้องทำขนมนะคะ
ตอน
ก็ทำกัน built-in เสร็จเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ทำเค้กทำขนมนะคะ
อุปกรณ์
ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะทำกันสั่งเพิ่มเรียบร้อยอีกไม่นานพี่ๆรอชมเมนูทางร้านกันได้เลยค่ะเองก็ตื่นเต้นมากๆเลยจะรังสรรค์เมนูเค้กนะคะ
เดี๋ยว น้องมด เดี๋ยวนะคะ
ให้หน้าตาแล้วก็รสชาติออกมาดีเลยค่ะอุปกรณ์ทำขนมต่างๆเนี่ยนะคะ
อุป
คุณหลังกับน้องๆนะคะ ก็ไปซื้อกันมาที่อีเกียค่ะเองก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะอุปกรณ์ที่ได้มาก็คือถูกใจสุดๆเลยค่ะ
ซึ่งน้องมด อุปกรณ์
หลังจากเก็บอุปกรณ์เข้าห้องขนมเสร็จนะคะน้องมดก็หิวมากๆเลยก็เลยแวะไปที่ร้านอาหารครัวกะเหรี่ยงนะคะบรรยากาศร้านดีมากๆค่ะมีที่นั่งเยอะเลยนะคะมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ
ค่ะ ค่ะ บรร ใครได้
ก็แวะมาทานร้านนี้กันได้ในอำเภอสวนผึ้งนะคะ
ค่ะ
มีร้านอาหารอร่อยๆเยอะเลยค่ะอาหารไม่นานด้วยค่ะ
รอ
ตอนนี้ก็คืออาหารลงบนโต๊ะนะคะ ทุกคนก็คือพร้อมกินกันแล้วร้านก็มีเมนูเด็ดๆเยอะเลยนี่ก็สั่งกันไปเยอะเลยนะคะ
ที่ร้าน วันนี้
อร่อยๆทั้งนั้นเลยค่ะ และที่นี่ทอดมันอร่อยมากค่ะพี่แกงป่าก็อร่อยค่ะ
แกง
จะบอกว่าน้องมดนะคะ เบิ้ลข้าวไป2จานเลยกับข้าวคือหมดเกลี้ยงทุกเมนูเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อกลับบ้านไปด้วยนี่ก็คืออิ่มอร่อยกันทุกคนเลยค่ะ
ตอนนี้
แต่น้องมดนะคะ ยังไม่กลับบ้านค่ะเดี๋ยวแวะไปที่ตลาดนัดนะคะ ไปซื้อผลไม้ไปฝากคุณพ่อกันหน่อยว่าพ่อน้องมดเข้าโรงพยาบาลโดนงูกัดก็คือปลอดภัยแล้วนะคะกลับบ้านแล้วค่ะหายไวๆกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะคุณพ่อเสร็จนะคะน้องมดก็กลับมาบ้านค่ะกินอะไรไปเยอะมากค่ะถึงบ้านนะคะ
พอดี ตอนนี้ จะได้ ค่ะ เยี่ยม วันนี้น้องมด
ก็ต้องแปรงฟันกันก่อนเลยฟันที่น้องมดใช้นะคะ
ยาสี
นั่นก็คือยาสีฟันขิงๆเลยค่ะ ใช้หมดไปเยอะมากๆเลยฟลูออไรด์สูงสุด
มีเลยนะคะ
1,500 ppm นะคะ ช่วยฟันขาวแข็งแรงช่องปากสะอาดลมหายใจสดใครชอบกินชากาแฟแล้วก็มีคราบเหลืองนะคะน้องมดแนะนำยาสีฟันขิงๆตัวนี้เลยค่ะ
ชื่อ
ใช้ดีมาก